ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ โอ้ยคือปวดหลังแท้น้อมื้อนี้เนาะ กินยาพารายังปวดหลัง มะลิวัลย์พันกอพฤกษาดาษ เหมือนผ้าลาดขาวละออน้องน้องเอ๋ย โอ้ยอยากนอนแล้วบัดนี้ นั่งหลายก็อยากนอน สิได้ไปหาเวียกเฮ็ดอยู่ สวัสดีค่ะคุณบอยขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆมาเป็นกำลังแรงใจให้ สวัสดีค่ะคุณดาขอบคุณหลายๆเด้อคุณดา อ้าวนาทิเคนลงไลฟ์แต่ยามใดบ่ได้ไปเบิ่งนาทิเคนเลย ดู หัวแต่ได้ขึ้นไลฟ์พี่น้องเอ้ยว่าหั้นหัวแต่ลงเรียว ก็เลยหัวแต่ได้ขึ้นไลฟ์ สวัสดีค่ะคุณดา สวัสดีค่ะหนุ่มบอย สวัสดีเด้อเจ็ดล้านดวงใจโอ้ยคนนำคุณดามา นำคุณดามาแล้วได้เจ็ดล้านดวงใจแล้ว ช่วงนี้บ่มีไผมาโยนเหรียญให้ป้าเดือนดอก แต่ก่อนนี้ยังมีคนมาโยนให้หลายช่วงนี้เงียบกริบเลย <laughs> ยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่เดือนนี้หัวแต่ได้ยี่สิบหกเหรียญหนึ่งคุณดาเอ้ยบ่ทันได้พอร้อยเหรียญคือคุณดาดอก คันได้เดือนละร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญก็ไคอยู่ เดือนนี้บ่ทันได้อยู่หัวแต่ได้ยี่สิบห้าเหรียญหนึ่งยี่สิบหกเหรียญ หัวแต่ได้ยี่สิบหกเหรียญหนึ่ง ได้เดือนละเหรียญสองเหรียญก็ยังดี กว่าสิได้ครบร้อยเหรียญก็ปาเข้าไปตั้งหลายเดือนคือกันน่ะ คันคลิปปังคลิปเดียวก็ได้แล้วร้อยเหรียญแต่คลิปบ่ปังพี่น้องเอ้ย คันคลิปปังคลิปเดียวก็ได้แล้วร้อยเหรียญ คือจั่งเขาเจ้าคลิปปังคลิปเดียวเขาเจ้าก็ได้แล้วส่ำสองร้อยสามร้อยเหรียญ บางคนได้หลายกว่านั้นกันสี่ล้านห้าล้านคนเบิ่ง ได้หลายเติบอยู่เนาะสวัสดีค่ะห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง คนเบิ่งให้ก็ได้หลาย กดแชร์ให้เจ้าของก่อน กดไลค์กดแชร์ก่อนพี่น้อง กดไลค์กดแชร์จักหน่อยก่อน อันทางพี่ก็ขึ้นยาวเลยเด้ทางพี่ขึ้นยาวเลย ขึ้นยาวสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มันขึ้นมาอั่น เทื่อละยี่สิบสามสิบโอ้ยดีใจหลายอันนี้บ่ได้ถึงปานนั้นดอก อย่างหลายก็สิบคน เออมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วชอบเงียบๆแมวตัวนี้คันคนหลายบ่ใครนั่นดอก มื้อเช้านี่คนเฮ็ดอันนั้นมาลึงตึงตังตื่นแล่นหนี คันคนบ่หลายไคอยู่ นอนนั่นคันคนหลายแล้วเป็นลุกลี้ลุกลน ย้านเขาละเป็นย้านย้านเขาชอบอยู่เงียบๆอยู่เงียบๆใช่ไหมเสือเสือเสือ ชอบอยู่เงียบๆสวัสดีค่ะสามล้านดวงใจ เจ้าเสือนั่นพี่น้องเอ้ย อยู่เงียบๆ ย้านซั่นเดะ คนหลายเขาก็ย้านเขาแล่นหนีไปหาลี้ซั่นเดะแมวตัวนี้ สวัสดีค่ะลุงมิตรขอบคุณหลายๆเด้อลุงมิตร <laughs>